กินหยังน้อ FC สิโอนหยังมาให้เฮากินวะมื้อนี้
เอา ขอกินเงินนำคนถืกเลข ผู้ใดถืกเลขแสดงตัวแน่ว่าซั่น
ผู้ใดถืกเลขกันแสดงตัวแน่ เจ้าอย่าอักเงียบหลาย เออ งวดหน้าอันสัปเหร่อบ่ให้ถืกอีกเด้
ไปสาปไปแช่งเลย ผู้ใดถืกเลขบ่เลี้ยงนี่
นรกเนาะ อีหยังก็เจ้าอ่านอีหยังนี่ไว้กูนี่ก็อ่านบ่ออกว่ะ ผี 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 ผีอยู่ไสจะไปหาย่านครับ ครับ ครับ หวัดดีครับ อาจารย์หวัดดีครับ วัดศรีหอนครับ หวัดดีครับ หวัดดีทุกท่านครับ หวัดดีทุกท่านทุกคนเด้อ
เรียนเชิญ FC มาบริจาค
ทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปพร้อมพี่น้องเบิ่งทีละโอ้ย
ลูกนิมิตครับ
สวัสดีครับ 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 บ่ถูกครับ บ่ถูก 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 ผู้ใดถืกเว้ามา เว้ามาเด้อ
อันนี้เสื้อนักเรียนมันครับ
บ่ให้ถืกเลขอยู่เด้
มันไปขูดชื่อโรงเรียน ขูดชื่อเจ้าของ
100,000 คนครับ สวัสดีทุกท่านครับ ทุกคนเด้อ FC เข้ามาหลายแล้วครับ คุณกับ FC กำลังย่างมากันครับ เพิ่นเป็นพระอาจารย์ครับ FC ครับ FC ทุกท่านครับ รีวิวรถอีแตนให้ผมเบิ่งแหน่ เดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งครับ ขายพร้อมเด้อ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาซื้อได้ครับ ขายถูกถูกถูกครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ล่ม
สล โดนเสี่ยดมกินหอยนางรมแล้ว ว้าย เสี่ยดมกินมาอย่างหลายเลย หอยนางรม สวัสดีครับ FC นครปฐมครับ
คำหนึ่ง อยู่คิงนิ่ง
สวัสดีเด้อ นครปฐมนี่เดี๋ยวสิเข้าไปเยี่ยมอยู่ครับ FC จาก สปป.ลาวครับ สำบายดีครับ สำบาย ถืกแดกกิน โอ้ย ถืกกินบ่เจ้านี่ ถืกกิน ถืกกิน บ่เป็นหยังครับ FC ครับ FC ครับ สวัสดีครับ ช่างแจ้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ คนดูทั้ง 100,000 คนครับ สวัสดีครับ กินแต่ผู้เดียวเนาะ คาราบาว
มีขวดเดียวเนาะ มีตัวมีกิน
สวัสดีครับ สวัสดี 89 อาจารย์เพชร ผม
มันหักเปอร์เซ็นต์หลวงพี่ไป
ล้านเลย โอ้ย 89 แม่นอยู่ บอกเลข FC นี่ มื้อคืนนี่เขาว่าเขาสิไปเอาเลขอยู่ ข่อยลืม บ่มีคนถ่ายคลิปใหม่มื้อคืนนี่ เอา สบายดี สบายดีครับ จาก สปป. เสียงชัดเจน โอ้ย อยากไปเที่ยวเด้ลาวนี่ คิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนครับ บ้านเกิดอันอาจารย์ก็อยู่ลาวแหละครับ แต่ว่าจักอยู่หม่องใดดอก จำบ่ได้
มันคือแม่เฒ่าก็อยู่ลาวนี่ล่ะ เลขแม่เฒ่าหลายไหม
เอ้ย เจ้าอยู่ไสนี่ ไอ้ลักกลับบ้านยัง
จักว่ะ
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ เผากี่โมง เผาแล้วครับ Oppo เผาแล้วครับ ตอนนี้เผาแล้วครับ เหลือปิ้นครับ
ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สด
คนดูเท่าไหร่
ไปปิ้นไป ไปปิ้น FC ไป FC อยากเบิ่ง
130,000 คน
หลายชิบหายเลยวะ
สวัสดีครับ สวัสดี เผากี่โมง เผาแล้วครับ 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 เข้ามาครับ อันให้แต่ให้ข่อยเว้าอยู่ผู้เดียว ข่อยเว้าบ่ได้เด้ เจ้าก็พิมพ์มานะติ ให้แต่ข่อยนั่งเว้าผู้เดียว ข่อยสิคิดออกบ่ เอาเข้ามาครับ จอดแล้ว จอดแล้ว โอเคครับ จอดแล้ว หาแนวกินเลยครับ ผู้ใดถืกเลขมื้อแลงครับ เจมินเด้อ ถืกเลขสามใบพุ้น ไปตูดกินเลยเฮามื้อแลง
ลงทุนเบิด 300 เอง
เออ ลงทุน 300 ถืกสามใบพุ้น เฮาไปตูดกินครับ
จ้างเขาก็ไว้หมู่มึงสะแตก พาผัวเขาไปเสียคน จ้างบ่ได้แดกนำเขา
แม่นครับ ไปเคลียร์ไฟตอนไหน เดี๋ยวไปเคลียร์ครับ เจ้าถ่าเบิ่งเลยครับ เจ้าถ่าเบิ่งเลย เจ้าถ่าเบิ่งเลย ผู้ใดออกบ่ได้เบิ่งครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดี
ไปพี่ เดี๋ยวสิถือกล้องให้ไป
เจ้าได้แชร์บ่
แชร์ ช่องใหญ่แชร์ให้เลย
ก็คือเข้ามาหา
ไผมาตายอีกเนาะ เกวันเลย
เป็นหยัง
มาอย่างโอ้ย พออสมอให้พ่อนำเขาเถาะ
สาระอยู่หาย
โอ้ย
แม่น แม่นแม่น ไอ้มินถืกเลขลอตเตอรี่สามใบสองตัวแม่นบ่ เห็นลงเฟซอยู่เลย
แม่นบ่
เห็นลงสตอรี่ บ้านผมฝนตกครับ อยู่ชำนิ โอ้ คือบ่ให้มาตกอันโนนเจริญบ้านกวดนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อ คอใดครับ คอใดครับ อีเตียน คอใด คอใด
ทอใด
โอ้ ทอใด
โอ้ย
คอได้ปะแม่นบ่
เออ อันนี้มันเขียนว่าขอเนาะ
นี่
เท่าใดครับ กับบ่แพงครับ 200,000 กว่านี่แหละครับ มาเอาไปเลยครับ หรือสิให้เอาไปส่งก็ได้ครับ แต่ว่าคิดค่าส่งไป บ่มีปัญหาครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังเฮ็ด 12 ล้ออยู่ เดี๋ยวเฮ็ดเทรลเลอร์แล้วก่อนจะไปส่ง เอา สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีคนดูทั้ง 100,000 กว่าคนนะครับ สวัสดีทุกคนเด้อ คิดฮอดคิดถึงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์แล้วให้เป็นกำลังใจสำเร็จครับ ขอบคุณมากๆ นะ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทุกแฟนเพลงทุกชำระทุกชมรม
บ่มีคนพิมพ์เลย มันก็บอกว่าผู้ใด
เอ้า ข่อยบอกได้เบิดนั่นแหละ น้ำมันบอกน้ำไหลไฟไหล บ่มีคนพิมพ์ก็ว่าได้ อ้าว สวัสดีสมปอง เจ้ามาแอบเบิ่งซื่อๆ ก็ดีใจแล้วเด้อ อ้ายเด้อ สมปอง โสดซิ่ง เจ้าอย่าไปโสดซิ่งแหม เออ
บริจาคลูกนิมิต
แอลซิ่งครับ แอลซิ่งครับ แอลซิ่ง อันเมรุวัดนี่ทางเด้อ เดี๋ยวผมสิไลฟ์สดขอบริจาคอันพี่น้องมาร่วมสมทบ <laughs> มาร่วมสมทบทำบุญสร้างเมรุนะครับ บ่ กำแพงยังหาเฮ็ดเถาะกำแพง
กำแพงสัปเหร่อบ่ได้หากิน นี่หม่องหากินสัปเหร่อเนี่ย นั่น
บ่แม่น
มีกำแพงนี่ เฮ้ย
อันบ่แม่น อันสำคัญ อันเฮ็ดกำแพงแล้ว อันบ่มีเมรุเผา เขาไปเผาวัดใหญ่นะ
สัปเหร่อบ่ได้ไปตีตลาดทั้งหมด
โอ้ย
ย่านเมรุระเบิดใส่สัปเหร่อบ่เป็นหยังดอก เมรุสิแตก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน อ้าว สวัสดีคนดูทั้ง 100,000 กว่าคนครับ 160,000 คนครับ สวัสดีทุกคนเด้อ เจ้าเบิ่งอยู่ตั้งแสนกว่าคน เจ้าก็พิมพ์มาให้ข่อยอ่านแหน่ ข่อยนั่งอยู่ซื่อข่อยสิไปคิดหยังออก
แสดงตัวว่าคนยังคนถืกเลขนั่นน่ะ
เออ ผู้ใดถืกเลขนะบ่ยอมบอก ตายโลดเด้อ งวดหน้าอย่าให้มันถืกเด้อ
เออ
เอาสิไปปีน FC
ให้สาบให้แซงนี่ เอ้า
ไปอวยนี่
นั่น เงินเหียเงินซา ซาซายายางเบิ่ง เอ้ย
ครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ
เอ้า เทิงไลฟ์สดเทิงปีน FC เอ้า
เสี่ยดมบ่มาก็ยืนอยู่นี่ล่ะนี่ ถ่ายคลิปไปอยู่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ โกศลเจริญทรัพย์ครับ สวัสดีครับ ว่าแม่นชาติเจริญทรัพย์ครับ ฟังอย่างเดียว ออสวังทอง อ้าว อย่าฟังอย่างเดียวติล่ะ เจ้าก็ต้องพิมพ์มา ฉะนั้นก็มี
มีท้ายก็ได้เก็บดอกไม้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อ
จองไว้เด้อครับ ผู้ใดฮู้ตัวว่าไอ้คอแคกๆ จอมโลงศพไว้เลยเด้อครับนี่ จองไว้ จองไว้ครับ
นักมวยก่อนสิขึ้นเวทีเขาก็ต้องรำก่อนนะครับ เขาก็ต้องไหว้ครูก่อน
เฮ้ย เขาเมี้ยนโขเวียนซ้ายนี่
โอ้ย โอ้ย เลขอันใดเยอะปานนี้ใครจะถูก โอ้ย บ่ถืกกะซ่างมันถอยเกมเลย เอา เฮาก่อนเฮาสิขึ้น นักมวยก่อนสิชกก็ต้องไหว้ครูก่อนครับ ไหว้ครูก่อนเด้ออ้ายเด้อ
ย่างอ้อมเวทีก่อนนี่
ครับ มื้อนี้ค่าตัวอะขอเพิ่นหมื่นเดียวครับ หมื่นเดียวครับ หมื่นเดียว หมื่นเดียว บ่เอาแพงเอาหลายครับ เบิ่งคนย่างหน้าย่างถ่ายคลิปกับเพิ่นนี่แหละ
นี่แหละครับ เบื้องหลังครับ เบื้องหลังครับ ไอ้เบื้องหลังจักคนเหรอ
บ่ต้องไปพ้อดอก สัปเหร่อเผีนี่มาพอสัปเหร่ออันนี้ก็พอแล้ว
ปีนผีครับ
กินแตงโมกันคือเอาตามสบายเลยครับพี่เอ็มใส่ ผ้าปิดปากเนี่ยอ้าวเดี๋ยวขอดีไซเดี๋ยวขอดีไซอยู่ผ้าปิดปากเขาอยู่ใส่ล่ะ
บ่มีดอก
ลืมมาม่าน้ำครับลืมมาม่าน้ำ
แก้เสีย แก้เสียออก
ลืมมาม่านำบ่ใส่กับบ่เป็นหยังครับข่อยบ่ถือข่อยบ่ถือบ่ถือ
ข่อยหยาบข่อยมึน
บ่เป็นหยังครับสัปเหร่อกำลังยางไหวคู่อยู่ครับอ้อมเงี้ยนกันดีขึ้น โอ้ยเลขอันเยอะปานนี้บ่ถืออ้าวเสียเกมบ่ถือกระสร้างเถอะบ่ถือเจ้าก็รวยอยู่แล้วอ้าวสวัสดีครับค่าตัวค่าตัวเสียงฟังคมชัดมากขอบคุณครับอาจารย์
สิได้ยำนำพวกคนบ่เนี่ยมีไผถึกเลขบ่
สวัสดีครับเกมสุดยอดเลยครับเมืองบุรีรัมย์ FC อ่ะคนชอบเกาเมืองบุรีรัมย์มาเยี่ยมมายามผมในเด้อ morning PM morning จะได้มันบ่ายแล้วมันต้องว่า good afternoon เออข่อยก็เก่งอยู่ภาษาอังกฤษข่อยบ่ได้โง่ปานใดเด้
Good afternoon <laughs>
เอ้า
มันยามค่ำมึงสิ afternoon หาหยัง
สบายดีครับสบายดีอายุเท่าไหร่ครับเท่านี้เหรอครับเจ้าก็ปีนะครับข่อยถืออยู่นั่นเจ้าถือได้นี่ไอ้สำเนียงนี่จะต้องโอนไม่ข่อยเลยงวดหน้าเจ้าบ่ถืออีกเด้คันว่าซั่น
ไปสาบไปเสียงเลยไปถึงเลขบ่เพีย
งวดหน้าเจ้าบ่ถือเด้งวดแต่เจ้าโอนมางวดหน้าเจ้าถือสามตัวนี่ติดเหลืองบ่วะ
บ่
ฮะ
บ่
บ่ติดเหลืองหรอก
กูถ่ายมึงลงเห็นเป็นหยัง
เดี๋ยวมันบ่ติดเหลืองดอกเดี๋ยวข่อยจะให้เจ้าเบิ่งคักๆเด้อถ้ามันติดเหลืองนี่ก็ไปเจ้าเบิ่งเด้ รีวิวรถแห่เจ้าหน่อยให้เบิ่งแหน่รถแห่จอดอยู่บ้านครับเดี๋ยวสิไปรีวิวเดี๋ยวดอกเสียดมไปรีวิวรถแห่ข่อยเบิ่งแหน่เด้อรถแห่
มึงต้องไปนำ
เดี๋ยวผมสิพาไปครับ
เจ้าของรถบ่ไปนำ
สวัสดีครับจานคนหล่อสวัสดีทุกคนเด้อ เห็นไหมนี่
เห็นไหม
มันใหม่เว้ยเราบอกอยู่ไหนก็เบิ่งยังสวัสดีคนดูทั้ง200,000คนครับ โอ้ครั้งแรกนะครับนี่ถึงมาไล่สดอยู่นี่ครับโอ้ ครั้งแรกครับครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก ข่อยบ่เคยพาเจ้ามาเบิ่งแนวลำบากปานนี้เลยแต่ ครั้งแรกครับครั้งแรก เบิดแล้วครับเบิดแล้วเบิดแล้ว นี่คือคนครับนั่นเจ้าเนี่ยเห็นบ่ นั่นคือคนนั่นคือคนเอาผู้ใดย่านผีติดไปครับ
บ่มีบ่มีหยัง
ผู้ใดย่านผีติดไปนั่นคือคนนะครับนี่ดำๆนั่นเนี่ยเห็นอยู่ นั่นคือคนครับนั่นคือทานแดงๆนะครับครับวิชายังบ่ทัน ลงบ่หลาน วิชายังบ่ทันลงบ่หลานวิชายังดีกว่า เอ้าถือ
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวรับเรือนี่นะเป็นทางแรกได้ครับเด้อที่ครับเรือเมื่อไหร่สดอยู่นี่ได้ครับเด้อ ผู้ใดย่านผีปิดไปครับผู้ใดย่านผีปิดไป อันนี้บ่มีตัวแสดงครับบ่มีตัวแสดงครับไม่มีสตันแมนครับตัวเป็นๆเลยครับ บ่มีตัวแสดงนะพี่น้องเด้อ นำสวมห่อกลับบ้านอันนี้มีเท่ามาจากบ้าน
อืม
โอเคครับผมอ่ะ คนดูเท่าไหร่แล้วตอนนี้ 200,000 กว่าแล้ว
คุยกันต่อคุยกันต่อ
อ่ะสวัสดีคนดูจะถึง300,000คนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเด้อ เดี๋ยวขอถึงลงไปอ่านข้างล่างเงี้ยอยู่ตอนนี้
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง เป็น สัปเหร่อที่เฮฮาที่สุดครับ สวัสดีครับ เออผู้ใดไอกระดอกกระแดกกระแดกมาติดต่อมาเลยนะครับนี่โล่งเย็นครับโล่งเย็น มันแบบชิวๆแห้งครับเป็นสัปเหร่อที่ชิวแห้ง สัปเหร่อผู้อื่นขันแม่นเนี่ยก็ต้องเมาต้องโอ้ย ต้องเอียนต้องหักอันนี้ครับชิวๆครับสบายสบายบ่ได้มีหยัง
ยิ้มเหรอกินเนี่ยมากวะ
กินใส่กินเฮี้ยนศพ
กินเนี่ยจะได้เมียน
<laughs>
กินเนี่ยจะได้เมียนมากอิ่มเหรอ เยี่ยมเอิกเลยมันเอ้ย เดี๋ยวอ่านก่อน ติดเหลืองติดเหลืองติดเหลืองกับสร้างมันข่อยจะให้เจ้าเบิ้งนี่ข่อยยินดีครับเดี๋ยวข่อยสิลบออกก็ได้เก็บกระดูกตอนไหนเก็บกระดูกมื้อเช้าตี 4เจ้าสิมาน้ำข่อยว่าใส่ข่อยไล่สดบ่ตี 4นี่มันเก็บ
ใจบ่ว่าซั่น
มีคนเบิ่งบ่เดี๋ยวตี 4ข่อยสิมาไล่ให้เบิ่งเลยบ่มีผู้ใดอยู่นี่เอ้า
ไปอยู่ผู้เดียว
ข่อยอยู่ผู้เดียวนี่ เออมื้ออื่นข่อยสิมาถ่ายมาเด้อเลย
เออมึงก็ไล่ผู้เดียวมึงว่ะ
ไผสิเบิ่งข่อย
เบิ่งคนตื่นเช้าก็มี เดี๋ยวมึงก็บอก FC มึงไปปลุก FC มึงทุกคนเลย ไปเข้าฝันก็ได้มาเบิ่งสัปเหร่อไล่สด
เบิ่งครับตี 3เด้อตี 3ผู้ใดตื่นทันมาเบิ่งสัปเหร่อสิไลฟ์สดอยู่หน้าเมียนตี 3ครับตี 3ครับตี 3
ไปสิเบิ่งยกมือขึ้น
เอารถอีแตนมาแข่งกับรถผมว้ายรถเจ้ามาสิโซอันท่านรถข่อยรถข่อย3เกียร์พุ่น ผมเผาเตาไฟฟ้าเชื้อเพลิงน้ำมันโซล่าโอ้ดีใจด้วยครับเจ้าได้เผาเตาไฟฟ้าข่อยบ่ได้ออนซ่อนน้ำดอกผู้ใดเตาเผาไฟฟ้าหรือเผาเตาน้ำมันนะ ว่าจะข่อยได้ซ่องเผาเตาหยังก็ได้เบิดครับ
คนซ่อนแต่ค่ายนี่แหละ
ออนซ่อนตะค่ายเหรอครับวิชายังบอท่านลงบอจานเอ้ย เสียงหล่อครับขอบคุณมากครับเสียงหล่อจะไปอยู่ครับจะไปอยู่โอ้มาเด้อครับเด้อยินดีต้อนรับเด้ออันซื้อแนวกินมานำเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดสิมาอยู่นี่บ่มีแนวกินครับขาดแคลนกินเหลืองเด้อสามันครับเผื่อ FC ครับ เสือเหลืองเสือเหลืองเสือเหลืองอ้าว บอคิวบออาจารย์บอครับผมคิดแล้วครับผมอยู่กับสมมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่มีการคิวครับเจ้าถือกินอยู่กี่เดือนสัปเหร่อไปถ่ายมุกแน่มุกใดอีกใหญ่ไปถ่ายหลายเหนื่อยเลยสปหายใจแรงโอ้บ้าเหนื่อยแล้วครับหายใจแรงเป็นธรรมดาครับไม่กลัวผีบ่ครับอาจารย์ไม่กลัวครับตามไปบ้านบ่ย่านครับถ้าย่านครับบ่กล้ามาเฮ็ดแบบนี้หรอกครับไล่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 ฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะตี
มุกขายน้ำแข็งใส
3นะครับตี 3ประมาณตี 4แล้วสัปเหร่อสิไล่สดอยู่เมนครับ ผู้ใดอยากพ้อผู้ใดอยากเจอกับมาเบิ่งมาเบิ่งนำกันนะครับเด้อเผาเตาน้ำมัน เขาเตาน้ำมันเขาเผาแบบไหนครับเตาน้ำมันกับเผาแบบว่าได้ใส่ถ่านแล้วครับมันสิเป็นหัวน้ำมันขีดลงมาหาคนแล้วมันสิเผาได้เร็วกว่าครับแล้วก็บ่มีควันดันไลให้ด้วยครับขอบคุณมากครับพี่เอ็มแล้วจังน้อยที่ปิดไลฟ์สดแล้วเด้อจังน้อยนี่อีกบ่โดนครับสัปเหร่อที่กลับบ้านไปถ่าย มุกน้อยโอ้ยมุกน้อยบ่ไปถ่ายเขาดอกเจ้าอยากเบิ่งเขาอยากไปเบิ่งอยู่ช่องเขาหุ่นอย่าให้เขายากไปถ่ายเขาปานนั้นดอกเขาเมียเหรอให้เสียดม น้ำแน่เกอร์ให้เสียดมทำแทนเกอร์โอ้ยอย่าไปให้พี่ดมทำนะครับเดี๋ยวสิลูกสินอนมารับครับมื้อแรงเก็บเงินเท่าไหร่ครับเก็บเงินอะไรครับเก็บเงิน ไปถ่ายมุกน้อยคนดูเยอะโอ้ยถ้าคอยไปถ่ายเจ้ากับบ่เบิ่งคือเก่า แต่ข่อยถ่ายข่อยยังบ่มีคนเบิ่งบัดคนอื่นมาถ่ายข่อยบัดมีคนเบิ่งอยู่เอ้ยเจ้านี่หมู่เจ้านี่ลำเอียงเลยนี่เผายังครับเผาแล้วจะไปเห็นนี่บ้างหันนี่โอ้ยผู้ใดมาบ่ทันนะครับเด้อผู้ใดมาบ่ทันผู้ใดมาบ่ทันผู้ใดมาบ่ทันก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้ครับแต่ว่าอย่ากดข้ามโทรอ่านโฆษณานะครับเด้อ มาบอกไปเลย บ่ได้งึดไผดอกตอนนี้ บอกแล้ว
โอ้
สร้างมันมันบ่ได้เบิ่งละเอียดปานนั้นดอกหมู่ YouTube นี่
เอ้า เออ
300,000 คนอ้าว300,000 คนดูครับตอนนี้300,000 กว่าคนแล้วครับโอ้โอเคเลยครับโอเคเลย
เบิ่งกล้องหน้าใส่ของหน้าคนจังเบิ่งหลาย
สออุดมเด้นี่ยืนอยู่นี่ล่ะถ่ายคลิปอยู่นี่เจ้าสับไปเบิ่งคลิปข่อยรถ
ใส่กล้องหน้านี่เบื้องหลังครับเบื้องหลังไทยเบิ่ง
เบื้องหลังครับเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังของทีมครับ
เบื้องหลังสัปเหร่อไลฟ์สดครับนี่เอาซ้ำนี่ครับเบื่อมันแล้วครับ
ก็คืออันผู้สาวไปใส่วะผู้สาวมาแอบเบิ่งเดิน
ไหน น้องไหน
โอ้ยบ่แม่นอันนี้ตัว อีเมลตัว ถ่ายแต่ทีมงานเจ้ากับพ่อแล้วแม่นอ้ายแม่นแม่นแม่นฮ่าฮ่าฮ่าบ่ต้องตลกดอกผู้สาวตัวอันบ่แม่นผู้สาวแท้นี่ผู้ชายจะบ่ต้องมาตัวข่อยข่อยระดับอาจารย์แล้วข่อยฮู้เบิดแล้วของมึง
ให้เบิ่งหน้าเจ้าของบ้า
เบิ่งหยังหน้าข่อย
เบิ่งหน้ามึงมันยังเป็นแต่เบิ่ง
ใส่เสื้อขาว เบิ่งหน้าข่อยบ่ได้ได้ได้
เบิ่งหน้า
ได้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  กล้องบ่ชัดบ่วะสวัสดีครับสวัสดีแม่นหยังเนาะคนนี่แหละครับกระเทยโอ้ยบ่แม่นกระเทยดอกผู้ชายคักๆนี่แหละทำท่าเอารูปผู้หญิงมาใส่เก็บเงินค่าเผาตอนกะบ่เอาหลายหรอกครับงานละ5-6,000นี่แหละครับผู้สาว
พออยู่ได้
มาให้กำลังใจขอบคุณมากครับ FC ออสเตรเลียเสียงชัดมากครับโอเคครับ ไปเคลียร์ทานเหรอบอกเอาไปเคลียร์มาแล้วจะมาบ่ท่านนั่นผู้ใดมาบ่ท่านนั่นถ้ากลับไปเบิ่งไลฟ์สดย้อนหลังนะครับเด้อผู้ใดมาบ่ท่านนะครับเด้อ จานสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนด้วยครับเด้อตอนนี้สัปเหร่อสิได้แจ้งโตกลับบ้านแล้วครับอีกประมาณ 10-20 นาทีก็สิปิดไลฟ์สดแล้วครับมื้อนี้ไลฟ์บ่โดนแต่ว่าเนื้อหาสาระแข็งๆครับมื้อนี้เนื้อหาสาระแข็งๆเลยครับสวัสดีครับผู้ชายพันนาบาที่บ่เสียดอกจะยังหาตัวข่อยก็ระดับอาจารย์ไม่มีผู้ใดตัวใดดอก
มีคนแสดงตัวยังอ่ะไปถึงเลข
การตีเท่ ครับอาจารย์ผู้ใดถือเลขกับท่านบอกนาดมไปใส่ครับนาดมอยู่นี่ครับสวัสดีนนท์ครับสวัสดีแทนพี่นนท์เด้อพี่เอ็มเด้อสวัสดีสัปเหร่อปานสิเอาเมียไว้เจ้าคือวางสั้นขอเลขให้ลูกหลาน ขอเลขให้ลูกหมู ลูกหมูไหมครับอย่างอีก สวัสดีครับใครอยู่ข้างๆครับผู้ใดก็สร้างแมวน้องเต้นขาบข้อรถ
อืม
สวัสดีครับสัปเหร่อไล่ยาวๆเนี่ยเดี๋ยวใครจะไล่ไปหอดบ้านไงแอดมาดิแอดมาไม่แอดหรอกเดี๋ยวเธอจะมาหลอกตัวฉัน
อืม
ถูกเลขบอจานบ่ถือครับผู้ใดถือเลขรายงานตัวนะครับขอเลขหน่อยอาจารย์งวดหน้าได้ครับเดี๋ยวดีครับอาจารย์สวัสดีถูกเลขบอหนุ่มเอ็มสวัสดีครับสวัส